มารินมอนโร ได้พัดลมแน่
ปาปาเลซี่
ไหนดูดิ
ไม่ได้อ่าน
อ่ะ ไม่ได้ดูอีช็อตเด็ดอีตองที่มันขว้างถังขยะกูลืมอ่าน
ต้องอ่านหน้า
ไม่บอกกูเออ
ต้องใส่อีกรอบหนึ่ง
ต้องใส่อีกรอบนึงใช่ไหม
โอเค
ฮะ
อาจารย์ศักดาค่ะเนี่ยค่ะเขาจะตกกันมาห้องหลังขึ้นมาเลยนะคะไม่ต้องให้เขาสอบค่ะไล่ออกเลยค่ะ
มึงจะเรื่องจริงผ่านจออีกนาน
เออกูผ่านจอนานแล้วเนี่ยมันเพิ่งบอกกูเพิ่งนึกได้นั่นไงนั่นไง มึงอะเต็มจอเลย ฟ้าฟังหน่อยฟ้า มึงอย่าเอาฟันมาบังกล้อง
ทำไมเช็คเงินไม่ได้วะ
คือขายเสีย
น่ะไม่ทราบผล
ของมันจังไร
ดีแท็ก
ดีแท็ก
น่ะมันทำไม่ได้อ่ะ เอาได้แล้ว
อันนี้คือรายการเรื่องจอผ่านจริง
202
ระหว่างน้องท็อปกับน้องจอย
เวลาเขาปัญหา
กูรอดูมันตบกัน
แล้วมึงจะไปถ่าย
แต่ยังไม่มา
มึงจะถ่าย
ใครก็ยังมีลมเปิดลม
เรื่องของกูสัตว์ทำไม
อ่านะเดี๋ยวไปได้
เบียร์
อีจอยมันพังของ โรงเรียนด้วย
ตอนนี้อีเค้กกำลัง
เดี๋ยวอาจารย์ก็มาแล้ว
ตอนนี้เค้กกำลังถ่าย
อาจารย์อะไรคุมสอบอ่ะ
ไม่รู้อาจารย์